วันนี้เรามากินอาหารที่มีสีแดง โดยงบทีมละ สามร้อย บาท ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ใครกินน้อยที่สุดโดนทำโทษ ไปไปไป
เราจะไปหาที่ไหนกันดีต่อ
เดี๋ยวเราไปเซเว่นก่อนเลย
เซเว่นก่อนเลย
ดีกว่าแล้ว
รีวิวไปแล้ว
ไปเจอกัน
เจอเซเว่น
เจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวดูเขาไปเซเว่นก่อนแน่เลย
ถ้าไปเซเว่นนี่จบเลย
ไม่เรา เดี๋ยวเราแวะตลาดแล้วตลาดมันมีเซเว่นติดกันไง
อ๋ออ๋ออ๋อเออใกล้ๆกัน
ใช่ใช่
ตอนนี้เรามาถึงเซเว่นแล้วเราจะเข้าไปดูกันไปเลย
ไป สิ่งแรกที่เราจะซื้อนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวเราถามก่อนไอ้พวกนี้นับไหมแบบดันมันเป็นแพ็กเกจสีแดงไม่ได้อะต้องเป็นเนื้อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันนี้ข้างข้างในต้องเป็นสีแดงนะ
อ๋อเป็นเนื้อสีแดงโอเค
เราจะซื้อลูกอมก่อนไงลูกอมอันแรกสีแดง
เออลูกอมลูกอมน่าสนเอ้เจลลี่แบร์ถึงว่าสีสีแดงวะ
มันมีมันมีหลายสีไงผสมสี
ไม่ไม่นี่เป็นแบบสตรอเบอรี่ทีมแดง
เฮ้ยเท่าไหร่สิบบาทเอ้ยสิบบาท
นี่ทีมแดง สิบบาทจัดไป
ได้ได้ได้สิบบาทสิบบาท
จัดไปก่อนนี่โอเล่โอเล่
เฮ้ยโอเล่
สีแดงแน่นอน
นี่นี่นี่ปีโป้ปีโป้อุ้ยได้ฉ่ำได้ฉ่ำเลยกินกินจนอ้วกแตกอ่ะเฮีย
เฮลูบอยไหมอ๋อไม่มี อย่าเลยตายต้องกินได้หมดด้วยมันถึงจะได้แต้ม
ใช่ใช่เราเราต้องกินให้หมดนะ
ตอนนี้ผมถึงตลาดละ
เราไปดูว่ามันมีอะไรสีแดงที่
เยอะแยะเลยผมคิดไว้ละไส้กรอกแดงอะไรเยอะแยะ
เอ้ยน่าสนใจไป
นี่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
ได้น้องมีนมแรก
มีมีอะไรสีแดงอีกไหมครับกูอ่านกูอ่านนี่มันไม่ให้ผ่านแน่เลยเอาไปสองไม้ก็ได้เผื่อได้ เอาแค่นี้ก็ได้ครับ
เอาแหนมไหมแหนม
เนมสีแดงเหรอ
เอายี่สิบบาทครับ สีแดงนะแดงจั๊ว
แดงออกชมพูในเนี่ย
โอนนะครับ ตอนนี้เราได้แหนมมาละ
ใช่ใช่งบไปกี่บาทละ
ยี่สิบบาทยังไม่รวมลูกชิ้น
พอลูกชิ้นยังไม่รวมโอเคไป
เอ้ยนี่นี่เจอ อะไรอะไรอะไรเจเล่สีแดง
กี่ร้อยครั้งไปมั้งแตกกินแตกเลยเอ้ยไม่เหมือนกันอ่ะตอนนี้อันนี้ปีโป้ไม่เป็นไรมันไม่ใช่อันเดียวกัน
แตงโม ไม่ใช่อันเดียวกัน
เออมันไม่ใช่
ไอ้ซอยซอโอเล่แบบนี้ดีกว่าหมดง่ายกว่าแล้วมั้งมา
เออ
ใช่ปะอ่าแบบนี้ดีกว่า
คืออะไร
อันนี้สีแดงเราเคยกินด้านในสีมันสีแดงไหม
เฮ้ยสีแดงเหรอ
เออ
ได้ได้เอามาเอามาเอามานะครับสีแดงครับ
เอามา
เนี่ยครับได้แล้วครับน้ำแดงแรงแดงมะนาวด้วยเหรอเจ๊
แตงโมซิ่งนี้ขายกี่บาท
ไม่ซื้อจริงก็เลย
สิบบาทครับ
เอาสิบบาทเอาเลยเอาเลย
เอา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  ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นได้สีแดงเพิ่มมาอีก
เรากินนมดีกว่า กว้างฮะ
ตอนนี้เราก็ได้สีแดงของเรามาแล้ว
ได้
หมดไปเท่าไหร่ซอ
เออหมดไปห้าสิบเจ็ดบาทนะครับของในเซเว่นนะ
สิบบาท อ่ามาเดี๋ยวเราต้องกินให้หมดใช่ไหมถึงจะได้แต้ม
ใช่กินให้หมดก่อนยับก่อน
มายับเลยซอ อันแรกก่อนนะไอ้ไอ้นี่ก่อนนะอันแรกด้านในมันเป็นสีแดงนี่เห็นไหมเนื้อสีแดง พวกความไวผมจะยัดทีเดียวนะ น้ำตาลขึ้นอ่ะ
เนี่ยปีโป้นะ
หมดแล้วเนาะ
หวานเนาะ
หมดแล้ว เยอะเลย
น้ำแก้วใหญ่ไปมากแล้วพี่ หมดแล้วครับ
รู้หมดนะ
เรียกว่าเหลี่ยมไหม เรียกว่าริมนู้นเหลี่ยมนะ
ถึงนู้นเหรอเมื่อกี้เขาเลี้ยวซ้ายเขาน่าจะไปตลาด
ตลาด
ตลาดตำๆสองอย่างนี้ต้องแบบสี่สิบห้าสิบอ่าเขาต้องกินได้ไม่เยอะกว่าเรา
แปลกๆอ่ะ
กินวันนี้มันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์นะว่าใครจะชนะยังไง
ได้
ต่อไปเราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไปหาของกินแถวนี้ขอขับรถเวียนแถวนี้ก่อนเจออะไรสีแดงก็
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวถ่ายอีกทีหนึ่งไป
ได้ไป
อย่างต่อไปดีกว่า
ไปต่อทุกคน เจอแล้วปีโป้ ไม่รู้เขาขายไหมเหรอวะ เออ
ตอนนี้เราใช้เงินไปเจ็ดสิบห้าบาทนะ
ไปกันต่อ อย่ามองผม ตัวสองร้อยที่จบ อย่าเอาอร่อย
เออเป็นเนื้อชิ้นนี้อุ้ยเหมือนจะได้น้ำนะน้ำแดงนะอุ้ยเหมือนได้เหมือนได้น้ำแดงนะ
เอากินไปแล้วน้ำแดงอ่ะ
อุ้ยเหมือนเหมือนมีลูกชิ้นลูกอะไรนะ
จริงเหรอเคลียร์ก่อน
โต๊ะอื่นมึงไม่นั่งมานั่งโต๊ะ ซื้ออะไรตั้งเยอะแยะเนี่ยแหน
อันนี้น้ำมะแดงไหม ถ้าน้ำมะแดงนะเดี๋ยวกินปีโป้ก่อนสามชิ้น ต่อไปไส้กรอก แดงนะแดงตัวเลย
แดงแดง
แดงแดง อืม
เมื่อกี้ผมก็เห็นฝั่งนู้นนะเขาแบบผมเห็นแล้วว่าซื้ออะไรบ้าง
มีน้ำแดงนะเมื่อกี้เห็น
เราเราเล่นแบบนี้ไอ้ซอเราแบบซื้อที่ทำกับมันไม่ไปตัดคะแนนมัน
ได้
อ่าเพราะคะแนนตอนเนี้ยเราน่าจะนำมันอยู่แล้ว
อ่า อ่าตอนนี้เราถึงตลาดแล้วนะตลาดตลาดสมอไป
อ่าใช่ตอนนี้เราอยู่ตลาดไปดูกัน
เฮ้ยทำไงอ๋อ
กินได้ไหม กินได้ไงวะ อร่อยไหม
เผ็ดนิดหน่อย เฮ้ยสวย แตงโมหนึ่งไส้กรอกสองไส้กรอกปูอัดแล้วก็แหนมปีโป้น้ำเฮ้ย
เท่าไหร่แล้วหกอย่าง
หกอย่างไปเรื่องกันต่อ
ถ้ากูแพ้ฝากบอกอีกทีมนะว่าถ้ากูแพ้เนี่ยมึงเอาตีนมึงอ่ะมาก่ายหน้าพี่กูได้เลยใช่ไหมพี่ชาย
กูกูกูเกี่ยวอะไรเนี่ยเหี้ยไปเราไปดูเซเว่นกันต่อ
แต่นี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 ่ร้านนี้ร้านนี้นี่นะเราเราเจอร้านแล้วนะ
สีแดงลูกชิ้นนับเป็นอย่างเดียวไหมหรือคนละอย่าง อาหารน่ารัก กินไปกินริมทางไหม
อะไร ร้อนไหม
ไม่ร้อนก็ย่างมานานแล้ว
อืม
อืมอร่อย
อันนี้เหลือเหลือเวลาอีกกี่นาทีนะกระเด็บ อืมสามสิบนะ
เหลือเวลาครึ่งชั่วโมง ยังยังได้นะ
ได้ได้ได้ยับได้ยับอีกได้ยับอีก
อันนี้เจ็ดอย่าง ไป
สีแดงมาจากเซเว่น
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราได้ของแล้ว
จากเซเว่นมีกี่อย่างมีกี่อย่าง
Energy
อันนี้สีแดงไหมด้านใน น้ำสีแดงนะ
แดง แดงกว่าเลือดมึงอีก
อันนี้
อุ้ย
อันนี้สีแดงสอง
สีแดง
โอเล่ดูด้านในด้านใน
อืม
สีแดงไหม
ลูกอมให้พ่อมึงอม
สาม สีวิด สีแดงไหม
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ขวดแก้วให้พ่อมึงตี
อันนี้แดงไออันนี้นี่มีมีแกะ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 เลย
เฮ้ย
สีแดง
ไหน
นี่ไงแดงแป๊ดเลย
โอ้ แดงแดงแดง
สวย
เอาหมักเข้าไปก่อน
เดี๋ยว อืมโอเค
ไปนั่งกินดีกว่าปะไป
ต้องฟังกูลูก
ถังกูรู้นะสีแดง
ไม่ได้เลยเหรอ
เอากินสิเหี้ยกูอิ่มแล้ว
อย่าไปข้างๆไปข้างๆจริงๆผมไม่ค่อยชอบนายนี่เพราะมันหวานไม่ชอบไม่ค่อยชอบของหวาน
เออ ได้ได้มาลอง อืม อันกูไม่เคยกินเลยนะครั้งแรกกันนะนี่ที่กินเอาแบบกรอบๆพอเคี้ยวไปก็เปรี้ยว
เปรี้ยวๆสตรอเบอรี่มีหมดแล้วนะทุกคน
ตอนนี้ตังก็เหลือสองร้อยกับอีกสามบาทนะ
จะเก็บหลักฐานไว้ด้วยใช่ไหมต้องเก็บหลักฐานไว้เก็บไป
ไปเก็บไปไปไปหาต่อหาต่อ
แล้วก็มากินที่ซื้อมาให้หมดเมื่อกี้เยลลี่หมดไปแล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องกินเปลือก
หมดแล้วนะฮะ
อ่ะซีวิตสีแดง ที่ไอ้ที่กินแต่น้ำ เอ๊ะ
อิ่มแล้วเนี่ย
ดีโดแดง เห็นแต่ขวดใหญ่แล้วด้วย เย็นเย็นแดง
แกทิ้งแกขว้างใช่ไหม
โอเล่ อมทีเดียวเลยจบจบคนครึ่งกูสี่เลยมึงสาม หมูแล้วหมดทุกอันเนาะ
พรุ่งนี้ผมขออนุญาตไปโรงพยาบาลหน่อยนะ
ทำไม
ไม่ไหว
ไปเช็คเบาหวาน ตอนนี้ขึ้นมาตรงตาเนี่ย
ตัดขา
อ่าโอเคเดี๋ยวจะไปหาอย่างอื่นกันต่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา Let's go
นี่นะครับเราก็เจอสีแดงอีกอันนึงแล้วก็คือซูชินะ
แดงแจ๋เลยนะเนี่ย มากกว่าแปดสิบ
อืม นะ สีแดงนะ อืม ไป
หนังเป็ดสีแดงทุกคนผมขอซื้อพ่อค้าด้านหลังมา ห้าบาทเขาให้หนังมานี่ แล้วก็
อืม
หนึ่งแต้ม
อ่ะ
หมดแล้ว
มีคนครับทุกคนครับทางหูลู่นะฮะ
กูจะตายกับน้ำแล้ว ป่ะ เฮ้ยอิ่มว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน location ไป ไปวิลเลจไปดูว่ามีอะไรสีแดงบ้าง Let's go
เอาละครับตอนนี้เราเจอ Slurpee นะครับเป็นสีแดงนะ
แดงแจ๋
Slurpee เกล็ดหิมะ
บาทบาท มันกินได้หมดเลยนะ ขึ้นหัว
อันนี้คือแบบกินกินไปจิบไปไงเราเรื่อยๆเรื่อย
เดินกินไป ใช่ใช่ไป
ๆต่อต่อต่อ
หาต่อหาต่อ
คือแบบ
ทำไมคิวนี้ได้
มีอะไรมั้ง
มีพริกกับมะเขือเทศที่สีแดงได้สองอย่าง
เฮ้ย อันนี้นับเป็นสอง
นับสองนี่สองอย่างอ่ะ
อ๋อสองอย่าง
เราจะไม่กินแบบบาร์บีคิวนะไม่งั้นมันจะบอกว่าสีแดงไม่เยอะ ที่เราจะกินคือมะเขือเทศนะใช่ไหมต่อ <laughs> อ่านมะเขือเทศหนึ่งลูกนะนับไปนะ ต่อไปก็นี่คือพริกนะครับ พริกนะ แต่พริกกับมะเขือเทศหมดไปแล้วนับไปสองแต้ม เฮ้ยน้ำตาไหลเลยเผ็ด
เปรี้ยวนะ
<laughs> ไปต่อดีกว่า
เปรี้ยวเยี่ยมมากโอเคนะครับนี่ตังเหลือร้อยห้าสิบบาทนะครับเหลือตอนนี้ห้าสิบแปดบาทนะ
อ่า ตั้งเหลือสำคัญยังไงต่อ
ตังเหลือนี่น่าจะเป็นคะแนนได้ไหม
มาถึงกรณีที่เสมอกันเราจะวัดที่ตังค์ครับว่าใครใช้ตังค์ได้คุ้มค่ากว่า
เฮ้ย
อ่านี่เรา save ไว้ก่อน
เฮ้ยเอา save save ตังค์ไว้ก่อนนะ
ใช่
ไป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 
ไปไป
หาของกินต่อ
วิงแซบสีแดงชัวร์ เอาแล้วทุกคนผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ เค เอฟ ซี แ
One hour later.
ได้มาแล้วครับทุกคน
มันคืออะไรอ่ะวุ้น
เข้าไปทั้งงานได้กับมันเดียวสิบบาท
มันคือวุ้นนะสิบบาท
แกเลย หมดครับ
น่าจะหมดแค่นี้เดี๋ยวไปกินวิงแซ่บแล้วก็ไปนับคะแนนกัน
ปลากระป๋องสีแดงนะเนื้อแดงเลยนะนี่เนื้อสีแดงเลยนะ
อุ้ย สวย สวย
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดเวลาพอดีเลย
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
เรื่องหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวไปเจอที่สตู
หมดเลยเจ็ดปากไปแล้ว
ไปรับคะแนนที่สตู
ไปเจอกันที่สตูไป
อ่าเรามาถึงสตูก่อนห้านาทีทีนี้เราจะกินไก่วิงแซ่บเนี่ยสองชิ้นที่สั่งมาให้หมดโอเคไหมไป อืมไม่ส้มนะแดงเลยนะ
อืมแดงและนี่คือสีแดงอีกอย่าง
เอ็กซ์ตร้าสุดๆ
ใช่ครับทุกคน ผมคิดไว้แล้วว่าถ้าซื้อวิงแซบที่เป็นสีแดงอย่างหนึ่งก็ต้องได้ซอสที่เป็นสีแดงอีกอย่างต้องครับเรายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวซอสมะเขือเทศครับ อย่างนี้เลย
เรียบร้อยทีมเรา
กี่อย่างครับ
สำเร็จแล้วไม่นับเดี๋ยวไปนับก่อน เดี๋ยวทีมมาละ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนัก
อะไร
อะไรอ่ะ
หนัก
หาเรื่องอ่ะ
ทำอะไรครับ
เป็นไงคุณคุณอิ่มหนำสำราญเลย
เราถึงแล้วเดี๋ยวเราไปรวมคะแนนกัน
นะครับลูกผู้ชาย
ก็เราแพ้ก็ได้เราลูกผู้ชาย
เราแพ้เราแพ้แค่นั้นแหละเรื่องอะไรวะ
อยากเห็นคนแพ้ลงโทษและนี่คือบทลงโทษของคนแพ้นะครับที่แพ้ challenge นะต้องกินพริกสดๆคนละเม็ดโอ้ง่ายๆ
โอ้ เอาพริกมา
แต่ได้ใจความ
นี่นะเดี๋ยว
นี่เม็ดเบิ่มๆนะ กินให้หมดเคี้ยวกลืนนะห้ามห้ามคายนะ
ไหนไหนไหนโชว์โชว์
ทีละคนทีละคน
นี่นะครับทุกคน
เอาไปไหน
นี่ก็ตัดออกเลยโอเค
อ่ะต่อ
ห้ามอ้วก
ไปขอเรียกก่อนขอเรียก
เดี๋ยวมันออกมาหมดน้ำไอ้ผู้ ยิงยา อ่ารายต่อไปนะฮะคนแพ้
เออมึงมีน้ำเหลือบ้างวะ ไม่เหลือกูไม่อยาก
โคตรเผ็ด
มึงกินกูไม่กินกินออกอ่ะ
ไอ้เหี้ยผึ่งไปทางนี้กูแสบตาเลย
กินกินออกอ่ะ จริง อ๋อเฮ้ย
ไหวไหมเนี่ยเอ้ยห้ามใครห้ามใคร
เกี่ยวกือเลยอุ้ยอร่อยแสดงว่ากินเผ็ดได้เราเย
เย้
ต่อต่อต่ออีกเม็ดหนึ่ง
สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ challenge แข่งกินสีแดงใช่ป่ะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสามหาวด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณครับ